ผลงานการแสดงละครและภาพยนตร์ของเอก เอกรัตน์ พ.ศ. 2538 พรหมไม่ได้ลิขิต รับบทภูวดลหรือภู พ.ศ. 2539 ไม้ดัด รับบทชมา รัตนโกสินทร์ รับบทฟัก พ.ศ. 2540 เงิน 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 รับบทอรรคพลหรือตุ๊ ทัดดาว บุษยา รับบทเจ้ายอดขวัญ นิรมิต รับบทเจ้าเครือรัตน์ รับเชิญ พ.ศ. 2541 ชวนฝันพนันรัก รับบทภานุวัฒน์ ดุจเพชรแท้ รับบทชเยนทร์ พ.ศ. 2542 เงาอโศก รับบทมนไทยมหัทธาดา ปีกทอง รับบทฤทธี แผ่นดินของเรา ละครเทิดพระเกียรติ พ.ศ. 2543 เจ้าสัวน้อย รับบทดิษฐ์ โสนบานเช้าคัดเค้าบานเย็น รับบทคะนึง พ.ศ. 2544 แฝดล่องหน รับบทนาฏ รักของฟ้า ละครเทิดพระเกียรติ จันดารา รับบทจันดารา ภาพยนตร์ พ.ศ. 2545 พลตาทิพย์ รับบทปรีดา พ.ศ. 2546 เกรต วสุทัศน์ รับบทพันภพ พ.ศ. 2547 มาทาดอร์ รับบทร้อยตำรวจเอกนาวิน เกียรติขจรกุล พ.ศ. 2548 อกธรณี รับบทลอยบุญลือ พ.ศ. 2549 คนนี้ล่ะพ่อเรา รับบทเขม พ.ศ. 2552 บ่วงหงส์ รับบทสีหนาทหรือนายสิงห์